ดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่ากับสาวลาวคนอินดี้ มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่า ช่วงนี้เป็นหยังข้อยคือแบบว่าบ่ค่อยเห็นหรือว่า บ่ค่อยอัปคลิปลง YouTube ปานใดเนาะ สองสามมื้ออัปลงไปเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง บางคนก็น่าสิบ่เข้าใจบางคนก็น่าสิเข้าใจเนาะ แต่คิดว่า หลายๆคนน่าสิบ่เข้าใจหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ข้อยก็ยังบ่ทันได้แจ้งให้พี่น้องรู้ก็เลยเขาเจ้าก็น่าสิบ่ทันได้รู้ปานใดเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของข้อยเนาะพี่น้องเนาะอันความจำเต็มเด้พี่น้องความจำโทรศัพท์เต็มข้อยก็เลยบ่ค่อยถ่ายคลิปลง YouTube ปานใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาแจ้งให้พี่น้องรู้นำคือกันเนาะว่า ประมาณ อีกสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะข้อยสิได้ถ่ายคลิปลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์ข้อยความจำเต็มบ่สามารถถ่ายวิดีโอได้บ่สามารถตัดต่อวิดีโอได้บ่สามารถแต่งรูปภาพได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ที่ข้อยอัดอยู่ตอนนี้ก็คือ ข้อยถ่ายแบบว่ากล้องหน้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ได้มีการตัดต่อหรือว่าบ่ได้มีการตัดแต่งอิหยังหั้นนะข้อยถ่ายแล้วข้อยก็สิอัปลง YouTube เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ ช่องข้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกประมาณสองเดือนหรือว่าเดือนปลายเนาะพี่น้องก็สิได้พ้อกันใหม่พู้นแหละพี่น้อง มีโทรศัพท์ใหม่พังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่แหละพี่น้อง ถ้ามีโทรศัพท์ก็ สิถ่ายวิดีโอลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมีไวก็ถ่ายไวมีช้าก็สิได้ถ่ายช้าเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่รู้เนาะว่าความจำโทรศัพท์ของข้อยเต็ม บางคนที่ถามว่าความจำความจำว่าซั่นบ่แม่นโทรศัพท์ข้อยยี่ห้อหยังเนาะพี่น้อง ของข้อยเป็นยี่ห้อ Samsung เอ แปด เนาะพี่น้องเนาะสองพันสิบแปด ใช้เครื่องนี้ก็มาประมาณสองปีแล้วพี่น้องใช้มาก็ประมาณสองปีเนาะ มาช่วงนี้แหละพี่น้องโทรศัพท์แบบ ความจำหนักแรงเนาะเพราะว่า <laughs> ข้อยถ่ายวิดีโอเลยพี่น้องข้อยถ่ายวิดีโอหลายแล้วข้อยก็มาตัดต่อมาแต่งรูปภาพอิหยังซี้นะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้โทรศัพท์ข้อยความจำเต็มเนาะและข้อยก็บ่ค่อยสิได้อัปคลิปลง YouTube ปานใดเนื่องจากว่านี่แหละพี่น้องความจำโทรศัพท์ข้อยเต็มเนาะบางคนก็น่าสิแบบบ่เข้าใจเนาะว่า หายๆอิหยังซี้นะหายๆขาดๆหายๆจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ มีเหตุผลอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่แหละความจำโทรศัพท์เต็ม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่าบางคนก็น่าสิบ่เข้าใจก็บ่แม่นว่าสิเซาเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็สิเฮ็ด YouTube คือเก่าสิถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube คือเก่าแต่ว่า ก็สิประมาณเดือนปลายหรือว่าสองเดือนข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็สิได้อัปคลิปลง YouTube คือเก่าแต่ว่าช่วงนี้ก็สิแบบบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องก็กดติดตามไว้ได้คือเก่าเนาะก็อย่าลืมข้อยเด้อเห็นว่าแบบบ่ค่อยถ่ายคลิปลง YouTube ก็ยังบ่แม่นว่าสิลืมนะพี่น้องให้คิดฮอดคือเก่าเด้อเพราะว่าข้อยก็สิคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าเนาะเพราะว่าข้อยก็บ่ได้หายไปทางใดมีแต่มีแต่แบบประมาณสองเดือนนี่แหละพี่น้องถ้ามีโทรศัพท์ใหม่เนาะถ้ามีโทรศัพท์ใหม่เน้นเลยว่าถ้าข้อยมีโทรศัพท์ใหม่ไวข้อยก็ถ่ายคลิปลงไวเนาะถ้ามีช้าก็ถ่ายลงช้าแต่ก็บ่ได้แม่นว่าสิเลิกหรือว่าสิเซาการเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์เรามีปัญหาเนาะบางคนก็ขอให้เข้าใจเนาะขอให้เข้าใจหลายกว่าบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังเราคือแบบบ่ถ่ายคลิปลง YouTube ขาดๆหายๆจั่งซี้นะเนื่องจากว่าโทรศัพท์เรามีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณขอบใจทุกการติดตามทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกเม้นทุกไลก์ทุกแชร์เนาะสาวลาวก็บ่มีหยังสิสิตอบแทนเนาะก็มีแต่คำว่าขอบพระคุณขอบใจทุกคนเด้อที่คอยติดตามคอยเบิ่งคอยชมคอยสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแยงคอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจแบบคอยติคอยชมคอยยุคอยดันคอยเชียร์บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะก็มีแต่คำว่าขอบพระคุณทุกคนเด้อขอให้ทุกคนเนาะมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนาเบิดสุผู้สุคนเด้อขอบพระคุณทุกคนเนาะที่คอยอยู่เคียงข้างคอยกดติดตามคอยเบิ่งก็ดีใจเนาะสาวลาวคนนี้ก็ดีใจเนาะพี่น้องก็ได้มารู้จักกับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นคนอีสานคนไทยคนต่างประเทศคนเมืองนอกเนาะพี่น้องเพราะว่าข้อยก็เป็นคนธรรมดาเนาะพี่น้องเป็นคนธรรมดาแล้วก็มาเฮ็ด YouTube ก็ได้รู้จักกับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งเมืองนอกอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลๆหั้นนะพี่น้องก็ได้รู้จักกันเนาะก็ดีใจก็ถ้าแม่นแบบว่าข้อยบ่เฮ็ด YouTube ข้อยก็คือสิบ่ได้รู้จักกับหลายๆคนดอกพี่น้องเฮ็ด YouTube ลงไปผัดได้รู้จักกับหลายๆคนเนาะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเด้อพี่น้องบางคนก็อาจสิว่าซับของข้อยน่ะน้อยเนาะแบบสำหรับข้อยเนาะบางคนอาจสิแนมว่าซับข้อยแบบว่ายอดอิหยังยอดคนเบิ่งหรือว่ายอดคนติดตามหั้นนะบางคนก็สิว่าน้อยเนาะพี่น้องแต่สำหรับข้อยว่าบ่น้อยเนาะสำหรับคนว่าจิบสำหรับข้อยว่าบ่จิบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้อยก็บ่แม่นคนเด่นบ่แม่นคนดังบ่แม่นคนงามบ่แม่นคนรวยบ่แม่นคนทุกข์เนาะพี่น้องข้อยก็เป็นคนธรรมดาแล้วก็แบบมีคนมาเบิ่งมีคนมาคอมเมนต์ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องก็ขอบใจทุกคนเนาะที่คอยคอยเข้ามาคอมเมนต์คอยติคอยชมคอยให้กำลังใจทุกอย่างเนาะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจเนาะที่ได้รู้จักกับพี่น้องหลายๆคนรู้จักอ้ายรู้จักเอื้อยรู้จักป้ารู้จักลุงหลายๆคนเนาะพี่น้องก็ขอบพระคุณทุกคนเด้อที่คอยอยู่เคียงข้างเนาะ มื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ที่ข้อยได้ถ่ายคลิปลงไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเอื้อยที่ว่าเลาโดนรถชนเนาะพี่น้อง ที่ว่าเลาโดนรถอ่ารถคว่ำหั้นแหละ มื้อวานนี้ก็พอดีข้อยลงไปประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนี่แหละพี่น้อง ข้อยก็เลยลบไปเนาะ เนื่องจากว่ามีปัญหาเนาะพี่น้อง มีมีมีปัญหาข้อยก็เลยลบเนาะพี่น้อง มีปัญหาหน่อยหนึ่งหั้นแหละก็ เกี่ยวกับการสร้างรายได้อิหยังนี่แหละพี่น้อง แบบผิดกฎอิหยังซี้นะ ข้อยก็เลยลบเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้มีอิหยังดอก แต่ข้อยก็ลบไปเลยเนาะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เอาลงรอบสอง ข้อยก็ลบไปเลย เพราะว่าผิดกฎหั้นแหละ ข้อยก็เลยลบเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ข้อยลบไปแล้วก็แล้วไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ สั้นๆก็บ่ยาวปานใดเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของข้อยแล้ว พ้อกันอีกสองเดือนข้างหน้าเนาะพี่น้อง เห็นว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube ก็อย่าลืมคิดฮอดกันแหน่เด้อพี่น้อง คอยให้กำลังใจแหน่เด้อคือเก่าเนาะ คอยกดติดตามคือเก่าเด้อ บ่แม่นว่าข้อยบ่ถ่ายคลิปลงแล้วก็ลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะพี่น้อง พ้อกันอีกสองเดือนข้างหน้าเนาะ พ้อกันอีกสองเดือนข้างหน้า ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามต่อไปว่าเราสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตาม กดติดตามไว้โลดเนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามผลงานเราต่อไปเนาะว่าเราสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณเด้อทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็มาเว้าสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ยาวปานใด สำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิขอฝากเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ พ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่พู้นแหละอีกประมาณเดือนปลายสองเดือนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปท้ายสุดสุดท้ายแล้วเนาะ พ้อกันใหม่สองเดือนข้างหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ อยู่ดีมีแรงขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มากดติดตามมาเบิ่งไปเด้อ อยู่ดีมีแรง บ๊ายบายเด้อพี่น้อง